สลิมเกิดแล้วเพื่อน สลิมเกิดแล้วเพื่อน <laughs> สลิมเกิดแล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ยสลิมเกิดแล้วเพื่อน <laughs> ผมว่า ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง จี โอ้โหจัดไอเทมมาแล้วลืมกดบันทึกโอ้ตาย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  เดี๋ยวนะ คือพวกมึงจัดเลนกันยังไงเนี่ยลิเลียนาฟาร์มใช่ไหมโอ้ลิเลียนาฟาร์มได้สิเพื่อน โอ้โห จัดไอเทมมา โอ้โหกูว่าแล้วเชียวกูลืมกดบันทึกว้า โอเคไม่เป็นไร โอเคกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะครับผมซึ่งตอนนี้ฮีโร่ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือน้องแม็กซ์ น้องแม็กซ์ แล้วมันจะลากก็ไปตรงนั้นทำหาอะไรวะไอ้ไงมาสิเพื่อน มาสิเพื่อน เฮ้ย นายคิดดีแล้วเหรอจะยุ่งกับแม็กแม็กคนนี้นะแม็กคนนี้เลยนะแม็กคนนี้เลยนะแม็กแม็กนี่ไงตีหนึ่งครั้ง นี่หนึ่งครั้ง What What the What the fuck ไปแล้ว ทีมตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามโอ้ยสลิม นาคอสแลสโอ้ยถ้าพุ่งไปใส่แลสเหมือนฆ่าตัวตายไงไม่รู้อะ นั่นสินะเฮ้ยแอตติกเอามังกรอยู่หรือเปล่าโอ้ไม่ได้เอานะโอเค เฮ้ยแอตติกไอทำอะไรอ่ะเธอทำอะไรอ่ะเธอทำอะไรของเธอ กลัวเราใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเพื่อนเบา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  bro เบา bro เบา เดี๋ยวกูกลับมาใหม่ เดี๋ยวกูอันตีมาเพื่อนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกูอันตีมาเลย มึงเล่นกับกูไว้เยอะใช่ไหมฮะ มึงเล่นกับกูไว้เยอะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอเออมึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนเออนี่ไง นี่ไงเพื่อนมึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ แขนมันต้องลำช้าป่ะเพื่อนขอโทษ โอเคทีมเขาฟาร์มป่าจะเป็นนาคลอสสินะเอ้ยทำไมเงินผมเยอะยังเลยวะ โอ้ยกูดาวตั้งสี่สิบกว่าวิฮัลโหล ฮัลโหลว้ายโอ้มาแล้วเหรอเพื่อน กระบอกมาเหรอเพื่อนยากกระบอกมาเหรอ นายกระบอกมาเหรอ จะสู้กับมันทุกดีก็จะตายทุกดีฟรึบรอด รอยี่สิบห้าวิได้ไหมเพื่อน รอยี่สิบห้าวิได้ไหม เอาไม่ได้อะ เฮ้ยจุ๊บโอ้โห โอ้โห มึงมาพร้อมแขกไม่ได้รับเชิญเพื่อน แล้วยังไม่ห้านาทีมันตีไม่แตกหรอก สลิม รูได้เวลาฮีโร่ปรีจ้าวู จู วุจูว้าวยิปปี้ ว้าวย่า เป็นไงแล้วก็พาเพื่อนไปตาย เฮ้ยได้หมดว่ะเย็ดแค่ เย็ดแค่ เย็ดแค่โอ้โหเป็นไงอ่ะพาเพื่อนไปเก็บสี่ วู้จริงๆแม็กมันก็เป็นฮีโร่สารพัดประโยชน์นะความคิดผมอ่ะอ้าวตายหาไปแล้ว จริงๆ ถ้าแม็กมันอยู่ off นะเวลามันไปอ่ะมันก็จะทิ้งเลนไปเลยใช่ไหมผมว่ามันน่าจะอยู่เลนโรมมิ่งน่าจะดีที่สุดนะความคิดผมนะ แม็กโรมมิ่งอะไรประมาณนี้ เอาอีกแล้วเพื่อนโอ้โหปาดกูแรงมากปาดกูแรงมากกูก็แรงเหมือนกัน แต่ โอ้โหแม่งยังจะรู้ตัวอีก <laughs> ว่าไงเพื่อน <laughs> ไอ้ <laughs> จะกด execute ทำบ้าอะไรวะเนี่ยแค่ชนก็ตายแล้วเวนเอ้ยไปดีกว่าถ้าเธอเอาคลิปบนแล้วเราขอคลิปกลางเธอนะ ตับอ่อนเธอฉันขอละ อย่างนี้นะ มาโบเคนสเปียร์สเปียร์ดู โบเคนสเปียร์ดู วายวายลิเลียนาโดนแล้วลิเลียนาโดนแล้วในป้อมเลยเช็ดแม่ มา เพื่อนเพื่อนเพื่อนสี่ตัวนะเพื่อนทำไปเล่นไว้สี่ตัวนั่นน่ะ สี่ตัวเลยนะเพื่อน เอาจริงเหรอวะมันสี่ตัวเลยอะ เอ้ยเฮ้ยกลางบวกว่ะกลางบวกว่ะหกห้า สี่ สาม กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ไป หยอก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 ใครจะไปกล้าล่ะคุณเธอไปดีกว่าไปเรียนล่าง เดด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  เดดเดดเดด มาแล้วเพื่อน มาแล้วคิดถึงเพื่อนเก่าคนนี้หรือเปล่าโอ้โหโคตรคอมโบจนทีเดียวเกือบแตก วู้ คอมโบลิเลียนเออคอมโบโมแบ็กแม็กอะไรนะแม็กกับอาญาโคตรโหด ความตายแบบเดลิเวอรี่ โอ้สุดยอด เขาเรียกว่าคอมโบไงล่ะ ส่งความตายให้ถึงที่เดลิเวอรี่เรียกแม่โอ้สี่สิบกว่าวิเลยอ่ะเพื่อน cooldown นานยังวะ ตึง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 ไว้กระตุก กระตุกจิตกระชากใจ กระตุกจิตกระชากใจไงเพื่อน โอเคดันป้อมกลางกันเถอะทุกคนหมู่เฮา คุณผู้ชมคิดว่าจะได้ป้อมกลางไหมผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะ หรือได้วะ หรือได้วะได้แหละนั่นไง โอ้ยโอ้ยแรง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 เหลือเกินเย็ดแม่ มาดิเพื่อนฮัลโหล เฮ้ยผมว่าผมชนสลิมครั้งเดียวตายว่ะ ความคิดผมนะ ผมว่าผมชนสลิมครั้งเดียวตายว่ะ เราดูนะคอมโบแม็กกับอาญา มาแม็กกับอายะสลิม กูมาแล้วเพื่อน เบลียดเบลียด เบลียดโอ้โหอยากแรงวู้ ยิปปี้แต่ไม่รอด <laughs> โคตรเอาอ่ะ โอ้โหอยากแรงโอ้โห คอมโบแม็กกับโป้งอุ้ยไม่ตายว่ะเอลสูนี่เดียวเว้ย คอมโบอาญาอาญาแม็กคอมโบ ความตายเสือแบบเดลิเวอรี่ คนชอบ อย่าไปขี่เอลสูเลยมันกระจอกเกินไป ใช่ไหมเอลสูมันฆ่าได้สองตัวเราฆ่าได้ทั้งเจ็ดแล้วนะเพื่อน ไม่สนใจไปกับเราเหรออาญามากับเราดีกว่าเพื่อนว้าย คิวชัวร์หนึ่งตัวเลยนะเพื่อนอาญามากับเราอาญาอาญามากับเรา อาญามากับเราอาญาขึ้นมา เออนั่นแหละเพื่อน นั่นแหละเพื่อนไปแล้วสลิมว้าวมึงไม่ได้อยู่ดีหรอกแครี่ ตายชัว ตายชัว แล้วก็พาอาญาไปตายอาญามี skill ตัวรอดอยู่ อ่านี่ไง อ้าวตายเหมือนเดิมฮะ เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ นี่ไง โอ้ยอย่างนี้อันนี้คือก็คือแบบจับตายชัวร์ๆหนึ่งตัวเลยสิงั้นอ่ะใช่ไหม โคตรเอาเอาเอลสูกู อาญามากับเรา เราจะพาเธอไปสวงสวรรค์ เอ่อ อันนี้เราต้องออกเป็น นี่นี่แดงนี่แดงมาขึ้นมาเพื่อน เดี๋ยวสลิมเกิดแล้วพาเอาสลิมอีกรอบ <laughs> สลิมเกิดเดี๋ยวพาเอาแม่งอีกรอบ ฮัลโหลสลิมสลิมจ๋า <laughs> สลิมจ๋า <laughs> โคตรคอมโบ สุดยอด แม่งโคตรสุดอ่ะ อย่างชอบเลย มาไปกัน <laughs> ไมค์กูยังเปิดอยู่ใช่ไหมโอเคยังเปิดอยู่เพื่อน นี่ไง รอสามสิบกว่าวิ โคตรสงสารสลิมเลย โอ้ยน่าสงสารสลิมจัดๆอ่ะ แล้วรอรอสิบเก้าวิอันนี้มาแล้วก็เปิดสลิมอีกรอบ <laughs> อย่างเหี้ยเลย โอ้ยโดนโดนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดนต้องช่วยเพื่อน นี่ไงเพื่อนโดนต้องช่วยเพื่อน สามสองหนึ่ง โอ้อาญาได้แล้วเฮ้ยสลิมเกิดแล้วนี่หว่าเอ้าสลิมเกิดแล้วเพื่อน สลิมเกิดแล้วเพื่อน <laughs> สลิมเกิดแล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ยสลิมเกิดแล้วเพื่อน ไม่ กูกูว่ามีเครื่องโทรศัพท์มากเลย กูว่ามันต้องมีเครื่องโทรศัพท์มากเลยช็อต โอ้ย โอ้ยกูจะสงสารเลยอะไรดีวะเนี่ย แม็กอาญา วันคิวคือมันคอมมันชัวร์หนึ่งคิวอยู่แล้วอะแต่เราจะไปเสียเพิ่มไหมแค่นั้นแหละจริงๆก็น่าจะเสียเพิ่มอยู่แล้วถ้าเข้าไปแบบไม่คิดแบบผมอะนะ โอ้ย โอ้ย คุณผู้ชมคิดว่าไงคอมโบนี่มัน work ก็เปล่าต้องวิ่งมาหาอาญามา ต้องวิ่งมาหาอาญามา อาญามาเพื่อนขึ้นมา สลีม สลีมจ้า โอ้ย โอ้ยใครโทรมาช็อตดีวะใครโทรมาวะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ใครโทรหาแจ้งเตือนเกมไอสัตว์ตกใจหมด ฮู้ ชอบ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  ชัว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 คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวชัวชัวฆ่าได้อะ โอ้ย ปวดท้องไปหมดแล้วสงสารสลิม <laughs> มาเอลโซ มาเอลโซ คอมโบคิวชัวร์มันได้คิวชัวร์อยู่แล้ว มาเลยเอลโซ ยิงป้อมเพื่อนเจ็ด หก ห้าเฮ้ยมันหายไปไหนหมดวะสี่สามสองหนึ่ง เฮ้ยพวกนาย <laughs> ไม่ กูอีกแล้ว กูอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยฉันขำ ฉันขำไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวกลับมากลับมา โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยสงสารสลิมสลิมตายไปกี่ตัวแล้ววะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด โอ้ย สงสารนอน ทำไมกูยังเปิดอยู่ใช่ไหมเปิดอยู่ เพื่อนเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนอาญาอาญาเพื่อนอาญามา อาญาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเออนั่นแหละ นั่นแหละเพื่อน สลีม ซึ่งมึงก็ยังเดินออกจากบ้านเนาะ โอ้ย โอ้ยฉันขำ โอ้ย แม่เอ้ยขำจนปวดท้องไปหมดแล้ว เมื่อกี้จริงๆเราไม่ควรเข้าก็ได้นะแต่ด้วยความที่ว่าอยากย้ำสลิมไง <laughs> สุดมาก โอ้ย น้ำหูน้ำตาไหล น้ำหูน้ำตาไหล รอสลิมเกิดแล้วสลิมอีกรอบ โอ้ โอ้แม่งเอ้ยน้ำหูน้ำตาไหล มาอายะมาอายะ อายะมาเพื่อน ขึ้นมาเลยเพื่อน ขึ้นมา เฮ้ยนาคอสอ่ะ สลิม <laughs> กูอีกแล้วเพื่อน โอ้ยสงสารนอน สงสารนอนสลิม โอ้ ขำไม่ไหว เออคอแห้งไปหมดตั้งแต่อัด ศูนย์เก้า ตั้งแต่อัดเกมมา อี พี ที่ เป็น อี พี ที่แบบ สุดจัดประหลาดบอก โอ้ขำจนพูดต่อไม่ได้อะ ขำจนมันมันไม่สามารถพูดต่อได้ โอ้ หัวเบลอไปหมดเลยตอนเนี้ยขำจนแบบอือหือ ไม่สามารถพูดเป็นคำพูดได้บางเหลือเกินกูกูเนี่ยก็นะบางเหลือเกิน เอ้าไม่ได้ไม่ได้อยู่ในพุ่มนะตัวผมไม่ได้อยู่ในพุ่มนะ โอเคไป เพื่อนเดี๋ยวเราเคลียร์ให้เดี๋ยวเราเคลียร์ให้ไม่ต้องห่วง เลนล่างเดี๋ยวเราเคลียร์ให้ พวกนายไปเลย อ่าบวกกันเหรอบวกกันเหรอ <laughs> Run bitch run สลิมกูบอกกูผิดอะไรเพื่อน เฮ้ยนี่ไงตีหนึ่งดอก <laughs> อย่างสุดอะครับนอนๆโอ้ย น้ำหูน้ำตาไหล จบได้จบครับจบได้จบครับผมจบได้จบครับ จบได้จบครับผมจบได้จบครับจบได้จบครับ โอ้ย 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 เป็นคลิปที่แม่ง เหมือนว่าไม่ได้อัดเกมเหมือนมานั่งขำอ่ะ โอ้ย เอาได้กูได้ เอ็ม วี พี ด้วย โอ้ โอ้ น้ำหูน้ำตาไหลเลย ไหนดูสกอร์สลิม สลิมศูนย์สิบ โอ้ยดอ สงสารนอน